สวัสดีครับสมาชิกช่องทีเด็ดมวยหูนะครับแล้วก็ FC ของเซียนวันลุมพินีทุกๆท่านเลยครับคลิปนี้ก็จะเป็น คลิปทัศนวิจารณ์ศึกมวยไทยพลังใหม่นะครับซึ่งตรงกับวันที่ 18 เดือนธันวาคม พ.ศ. 2567 นะครับโดยมวยทั้งหมดเนี่ยมีทำการแข่งขันทั้งหมด8คู่ด้วยกันนะครับแบ่งเป็น2ช่อง2รอบ รอบแรกรับชมกันได้ทางช่อง True for You 24 เวลา 18 นาฬิการอบที่ 2 รับชมกันทาง เพจนะครับหรือเว็บไซต์นะครับ newpowertv.com อีก 4 คู่ด้วยกันมวยเริ่ม 2 ทุ่ม 30 นาทีนะครับ และนอกจากนี้นะครับนอกจากนี้แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่โชคดีนะครับที่เข้ามาเป็นสมาชิกมาเป็นครอบครัวเดียวกับช่องทีเด็ดมวยหูในระบบ แบบ VIP ทุกๆท่านเลยนะครับที่ได้ทั้งทีเด็ดไปทำกำไรกันแบบเน้นๆ และที่อย่าลืมอย่าพลาดกันเลยนะครับ ช่องทีเด็ดมวยหูเนี่ยของเซียนวันลุมพินีเนี่ยมีบริการพรีเมียม ไว้ให้ท่าน รับครบจบทุกอย่าง ในที่เดียวนะครับ อ่ะก็ง่ายๆนิดเดียวการที่จะเข้ามาเป็นสมาชิกของกลุ่ม VIP ของเรานะครับ4คำจำให้แม่น4ตัวจำให้ดีนะครับ TDM9 นะครับตัว T ก็มาจาก T Thailand นะครับตัว T Thailand แล้วก็ D ก็ D Dog นะครับ M ก็ M Man แล้วก็ใส่เลข9ไปและทุกๆครั้งนะครับอย่าลืมใส่แอดข้างหน้านะเพิ่มเพื่อนทาง ID Line นะครับแล้วก็ตามด้วย TDM9 นะครับอ่ะทีนี้ก็มาถึงช่วงเวลาสำคัญแล้วนะครับการบ้านศึกมวยไทยพลังใหม่ประจำวัน ที่ 18 ธันวาคม 2567 นะครับไปที่คู่ที่ 1 ของรายการเลยนะครับเป็นการชกระหว่างนักชกไฟแดงนะครับฟ้าคำรามตอย้ำสวนหรือเจ้าจิ้งจอกดงตอย้ำสวน120 ปอนด์ ฟอร์มหลังก็มีชนะน็อกดีเซลศูนย์กีฬานาวงนะครับชนะน็อกชนูทองชนะน็อกฝนเหนือ นะครับส่วนคู่ชกฝ่ายน้ำเงินนะครับ เพชรนำโชคแม็กจันดีนะครับหรือชื่อเดิมก็คือเพชรนำชัยบางเลนมวยไทยนะเป็นนักชกจากศรีสะเกษ นะก็ลงมาเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ส.สมหมายน่าจะมากับเจ้าโชคดีแม็กจันดีนะครับล่าสุดก็เพิ่งแพ้เจ้ายอดขุนพลสิงห์มานัดศักดิ์ไป18 ปี55 กิโลกรัมสูง168 เซนติเมตรนะกระดูกมวยก็เพิ่งเรียกว่าก็ยังใหม่อยู่นะประมาณ 3-40 ไฟต์นะครับฟอร์มหลังก็ชนะน็อกเพชรลุ่ง ที่นครปฐมชนะน็อกเพชรลือชาบีเอสมวยไทยนะครับที่เวทีราชดำเนินมวยคู่นี้เจอกันนะครับฟ้าคำรามตอย้ำสวนข้อค่ายใหญ่กว่าการผ่านมวยในเมืองกรุงเหนือกว่าชัดเจนเลยคู่ที่1เนี่ยฟันธงไปที่ฟ้าคำรามต่อย้ำสวนนะครับมาถึงคู่ที่2ของรายการเลยนะครับ ไปที่นักชกไฟแดงเพชรตาเสือสอวังเสือสีโอปอสิทธิ์เบญจมะคนเดียวกันจาก จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับฟิตซ้อมอยู่กับหมวดสีโอปอนะครับ น้ำหนักก็ ไปปล่อยก็58กิโลกรัมสูง168เซนติเมตรกระดูกมวยก็ประมาณ70ไฟต์นะเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องเตะต่อย นะหนักแรงเลยนะครับเข่าในขึ้นล็อกลัดตีหลักเหลี่ยมดีฉลาดนะครับฟอร์มหลังก็แพ้เพชรแสนคมชนะน็อกยก2พร้อมยอน้ำมันล่าสุดก็มาแพ้น็อกเจ้าเพชรชาคิดแบบว่า หักปากกาเซียนทั้งประเทศเลยนะครับวันนั้นต่อยกัน2ไฟหลังนี้ต่อยที่วันมีน็อกไฟหนึ่งแล้วก็แพ้ไฟหนึ่งวันนี้มาเจอมวยค่ายใหญ่หน้าเสือดีนะอย่างสิงห์เอกมัย จิตกำนันเน่งนะสิงห์เอกมัยบังมัดคลองตันเมืองชัยสิทธิ์กำนันเน่ง121ปอนด์เป็นนักชกจากนครสวรรค์ซ้อมค่ายสิทธิ์กำนันเน่งจังหวัดชัยนาท20 ปี59กิโลกรัมสูง168ชกมา80กว่าไฟเรียกว่าปาด หัวตัวเท่าสัดส่วนสรีระนี่พอกันเลยแต่น้ำหนักปล่อยเจ้าสิงห์เอกมัยจะมากกว่าประมาณ1กิโลฟอร์มหลังแพ้คฤหาสน์ ชนะน็อกบัลลังก์เงินที่อ้อมน้อยวันนั้นเจ้าบัลลังก์เงินไปตั๋วไม่สู้นะครับแล้วตั๋วไม่ดีแล้วก็ทิ้งตัวตามตั๋วเลยนะครับน่าจะไปแทนหรือเปล่าแล้วก็ ล่าสุดนี่มาชนะคะแนนสายฟ้าบ้านนักสู้ยิมเรียกได้ว่าวันนั้นต่อยดีเลยขึ้นไปเป็นรองด้วยนะครับถือว่าฟอร์มหลังโชว์ไว้ดีนะเมื่อเทียบกันฟอร์มหลังที่ดูมาเนี่ยนะครับผมมองว่าสิงห์เอกมัยเนี่ย ผมว่าช่วงหลังเนี่ยร่างกายเริ่มดีกล้ามเนื้อเริ่มตันแล้วก็เริ่มชนะบ่อยๆนะความมั่นใจมีแล้วก็กล้าออกอาวุธและโดยเฉพาะศอกขวานี่ฟันแรงเลยนะครับคู่นี้ผมออกไปที่สิงห์เอกมัยเล่นยังไงราคาก็ไม่ตายแน่นอนเข้าไปที่สิงห์เอกมัยครับจะชนะเพชรตาเสือเดินทางมาถึงคู่ที่3ของรายการเป็นนักชก รูปร่างดีหุ่นยาวใหญ่ฝีมือถีบตีนหน้านะครับฉลาดหลักเหลี่ยมดีอยู่กับทีมงานสอสมัยเจ้ามอฮอกเงาะบางกะปิ เจ้ามอฮอกทีเด็ด99เจ้ามอฮอกเพชร40,000นะครับสมัยพี่วิทยาจัดนี้เลยว่าเจ้าหมอนี่เป็นนักชกที่ว่าอนาคตมวยเงินแสนเลยนะแต่ช่วงหลังก็มีข่าวมั่งดราม่ามั่งหลงเวมั่งตามภาษาวัยรุ่นอะไรอย่างก็ดาวลงมาแล้วช่วงนี้ก็มีรายการชกเกือบทุกเดือนมีแพ้บ้างชนะบ้างผัดกันไปจากสุราษฎร์ธานี23 ปี67กิโลกรัมคือน้ำหนักปล่อย สูง175เซนติเมตรนะครับชกมาบอกตรงว่า100ให้หลังเลยแหละนะครับขวาเป็นมวยขวาฝีมือดี บางทีมีลูกเข่ารอยบ้างนะครับบางทีก็เข่าใน นะครับดันแทงค้ำแทงฝีมือดีมากเป็นเพราะถีบตีนหน้าชนะเด่นพยัคฆ์แพ้เด่นพยัคฆ์แล้วล่าสุดมาชนะเด่นพยัคฆ์เดชเพชรสีทองวันนี้มาเจอคู่ชกนักชก ตัวเก๋ารุ่นพี่เลยนะครับลูกศิษย์ของอาจารย์ อะไรนะทีมงานเกียรติหมู่เก้านะครับ เจ้าเด่นภูไทยนะครับซุปเปอร์เล็กมวยไทยเด่นภูไทยเกียรติหมู่เก้าหรือเจ้ามานัชชัยลูกมะขามหวานวันนี้138ปอนด์จากอุดรราชธานีก็อยู่ในทีมงานของเรียกได้ว่ามวยไทยจะเป็นเบอร์หนึ่งของโลกก็ได้ค่าตัวอาจจะไม่เยอะเท่าเจ้ารถถังแต่บอกได้เลยนะเรียกว่าเป็นซุปตาเป็นนักชกในดวงใจของบอสชาตรีเขาเลยแหละนะครับซ้อมอยู่ค่ายซุปเปอร์เล็กมวยไทยอ่ะ26 ปี68 กิโลกรัม169 เซนติเมตรนะครับเป็นมวยเข่าในล็อกรัดตีเหนียวหมัดขวา ศอกต่อยแรงเลยแหละนะครับ3ฟอร์มหลังชนะฮวนฟิลิเป้วันลุมพินีแพ้ น็อกเพชรเมืองศรี วันลุมพินีแล้วก็ล่าสุดมาชนะน็อกยกหนึ่ง เจ้าประจันบานแบบเจ้าประจันบานมันน่าจะไปแทนมั้งสภาพมีเอ้ามวยคู่นี้เจอกันนะถ้าเรียกได้ว่าอาวุธหนักๆแรงๆเนี่ยรูปร่างเสียเปรียบหน่อยอยู่ที่มานัชชัยนะครับอยู่ที่เจ้าเด่น ภูไทยหรือชื่อเดิมก็คือเจ้ามานัชชัยนะคู่นี้ผมคาดว่าเรทตลาดหลักทรัพย์จะให้เด่นภูไทยต่อด้วย5-4 ตัวเล็กต่อตัวใหญ่ผมว่ามาตรฐานกว่านะครับอดีตลูกศิษย์ของอาจารย์สุดใจปุ่มบกโคนจากเกียรติหมู่9นะครับอ่ะวันนี้เด่นภูไทยดีกว่าครับ คู่ที่4ซึ่งเป็นคู่เอกของรายการคู่นี้นะครับน่าจะยกมาจากอาทิตย์ที่แล้วขึ้นเป็นคู่เอกนะครับแล้วก็มีถอนไปนะครับแล้วก็เลยยกมา ต่อยกันประจำวัน พุธนี้เพื่อที่มวยใน ศึกในสายจะได้ไม่ตกล็อกอ่ะไปที่นักชกไฟแดงนะครับไพโรจน์น้อยศรีสุริยันโยธินนะครับจากโคราชซ้อมสอประสบโชคอายุ23ปีน้ำหนักปล่อย63กิโลกรัมสูง180เซนติเมตรชกมา100กว่าไฟต์นะครับขวางหน้าดันแทงเลยล่ะเรียกเดินเตะวางแข้งซ้ายเรียกว่าเข่าซ้ายยาวๆเลยแหละนะซ้ายยาวๆเรียกได้ว่าหมูไม่กลัวน้ำร้อนนะครับสู้ดีแล้วก็ประเภทที่ว่า ต่อยชอบรอฉีด2 1ยกไม่ออก2ยกก็เคลียร์3ยกก็ขยับนั่นแหละพอยามาอะไรมานะถึงจะ ออกอาวุธนะครับเป็นลูกศิษย์ของพี่ช่อนะครับแสนเชิงน้อยสอประสบโชค อ่ะไปดูฟอร์มหลังก็มีแพ้คะแนนแมมมอสตอนนั้นกลับมาไฟแรกร่างกายไม่ดีแล้วก็มาชนะเพชรพญาไทยนะครับตอนนั้นพลิก ได้นับยก5นะครับแล้วก็ เรียกว่าพลิกราคาแพงเลยแหละวันนั้นอ่ะเสียตังค์กันเละเทะเลยแล้วก็มาชนะน็อกเจ้าน้ำพองน้อยสอสมหมายส่วนคู่ชกจรัญชัยนะครับปอปัญญาวัฒน์นะครับ132ปอนด์เป็นนักชกจากจังหวัดตรังนะครับซ้อมพีเคสัญชัยรุ่นน้องอายุ17ปีน้ำหนักปล่อย63กิโลกรัมพอกันเลยนะสัดส่วนเรียกได้ว่าพอๆกันนะไอ้เจ้าจรัญชัยว่าสูงแล้วมาเจอไอ้เจ้าไพโรจน์น้อยนี่จะสูงกว่าด้วยนะชกมา60กว่าไฟ มาเก่งตอนอยู่เนี่ยมาตอนอยู่กับ PK นี่แหละนะครับเรียกได้ว่าดีกรีก็เป็นแชมป์นะครับมวยลากย่านะครับที่ภาคใต้นะครับสองแข้งสองกาเตะก้านคอดีฉลาดหลักเหลี่ยมดีพัฒนาขึ้นมาเยอะเลยวันนี้มันจะได้คนละอย่างนะเพิ่งมาสะดุดแพ้ไฟหลังนี่แหละก่อนนั้นก็มีชนะราชศักดิ์ชนะน้ำน็อกน้ำพองน้อยแพ้ชนะศิลาเงินแล้วก็มาสะดุดแพ้เจ้าแมมมอสสอสละชีพนี่แหละค่ายเสกแขกไปอ้อมน้อยทีไรเสร็จทุกทีเลยวันนี้มาเจอกัน นะครับ ได้อย่างเสียอย่างจังหวะฝีมืออยู่เจ้าจรัญชัยเข้าในยัดไส้อยู่ที่เจ้าไพโรจน์น้อยวันนี้ผมออกไปที่เจ้าจรัญชัยนะครับแม็กจันดีวันนี้นะครับหรือเจ้าจรัญชัยปอปัญญาวัฒน์หรือจรัญชัยสออัญชัยวันนี้จะใช้จังหวะฝีมือแล้วก็ร่างกายหนุ่มสดนะครับฉายออกนำก่อนแน่นอนวันนี้ทางมวยยังไงก็ต้องเล่นนะครับไปก่อนแน่นอนส่วนไพโรจน์น้อยนู้นแหละกว่าจะชนะเล่นแล้วราคามันมาช้ารอ ตัวเงินมาถึงค่อยเล่นนะครับอ่ะเข้าไปที่จรัญชัยวันนี้ผมมองถึงจะชนะไพโรจน์น้อยเลยนะครับอ่ะคู่ที่5เสือสยามกับเจ้า รณชัยวินบลรูปร่างสูงยาวใหญ่เลยนะครับเจ้าเสือสยามก็คือเจ้าเลอพงนะครับส่วนเจ้า รณชัยก็คือเจ้าธนูเพชรนะครับเป็นมวยเข่าคู่นี้ผีเน่ากับลงผุนะครับต้องดูตั๋วดูเสือให้ดีๆแล้วกันนะครับเอาง่ายๆเสือสยามแก้วสำริดก็คือเตะซ้ายต่อยซ้ายจิ้มซ้ายนะครับเป็นมวยมาแทนด้วยนะครับมาแทนเจ้าขุนพิเรนส่วนเจ้ารณชัยก็ยังหามาตรฐานไม่ได้เป็นมวยเข่าในบู๊ดีแต่ เป็นมวยไม่ค่อยชอบหมัดนะครับคู่นี้ดูประกอบแล้วกันแต่ถ้าให้ออกผมก็ต้องออกมวยยืนอะรณชัยลุ้นเข้าไปปลายแต่ไฟหลังต่อยไม่ได้เรื่องเลยนะแพ้ผู้ใหญ่ศรีเนี่ยอะดูประกอบแล้วกันนะครับเพราะว่าต้นถ้าเกมต้นเนี่ยจะต้องเป็นของไอ้เจ้า เสือสยามเนี่ยอะดูประกอบแล้วกันนะตามทรงตามฟอร์มเลยส่วนคู่หกยกวันนี้สวนจากคาเฟ่ป้อมเพชรปอนิพนธ์พันธ์จากพัทลุง ซ้อมลานนาโฮมสเตย์อายุ18ปีไปปล่อย56กิโลกรัม172เซนติเมตร100กว่าไฟแพ้เจ้าตะวันนะครับชนะน็อกตะเกียงทองแล้วก็ชนะเจ้าฉลามเรียกว่าเป็นมวยเข่าในศาสตร์แข้งขวาบูดุยันปอดใหญ่ปลายแรงเลยวันนี้มาเจอเพชรพยัคฆ์วุฒิประชาชื่น หรือสอนครโตมนะครับงวดนี้ลงมาซ้อมกับทีมงานศิษย์กำนันเน่งรุ่นน้องอายุ16ปี53กิโลกรัม165เซนติเมตรเตี้ยกว่าเห็นเลยนะครับวันนี้ฟอร์มหลังก็แพ้เจ้าหยกพยัคฆ์นะครับแพ้น็อกเจ้าเสือขาวล่าสุดก็มาแพ้หยกเพชรศิษย์พัฒนาเอ้าไปที่มวยเข่าในปั้มตีตัวใหญ่อย่างหยกมณีส่วนจากคาเฟ่จะชนะ เพชรพยัคฆ์พุทธประชาชื่นคู่7ซีโอต่อย้ำสวนจากฝรั่งเศสนะครับ115 ปอนด์นะครับซ้อมต่อย้ำสวนอายุ16ปีน้ำหนักปล่อย56กิโลกรัมสูง172เซนติเมตรกระดูกมวยไทยไม่เกิน30ไฟต์นะครับฟอร์มหลังก็มีชนะน็อกมนซังกิมนะครับหรือเจ้าไก่สอวงเสือเดิมอ่ะแล้วก็แพ้ คะแนนฟีโน่ชอเกตวีนานะครับแล้วก็ มาชนะคะแนนเจ้าพลังทิพย์ลานนาโฮมสเตย์วันนี้เจอเนรมิตเอนนี่มวยไทยหรือเจ้าเนรมิตทุ่งส่งมวยไทยจากนครศรีอายุ18ปี56กิโลกรัมกระดูกพอกันเลยนะครับเป็นมวยเข่าในล็อกรัดตีเหนียววงในก็มีศอกสลับนะครับชนะเทวฤทธิ์ชนะแตกพลังทรัพย์แล้วก็ชนะน็อกเพชรเมืองไทยอ้าวคู่นี้ไปที่ความหนักแรงของซีวีโอต่อย้ำสวนวันนี้จะชนะเจ้าเนรมิตเอนนี่มวยไทยนะ มวยเข้าในสนุกเลยต้นๆต่อยได้ลุ้นก่อนแน่แล้วก็คู่สุดท้ายนะครับทีมงานสิงห์ดำสิงห์อาชาหรือสิงห์ดำรถบ้านสมเกียรติ135ปอนด์จากจังหวัดตรังนะเรียกว่ามาอยู่ค่ายฝรั่งนะดีเกียเคยต่อยระดับคู่เอกวันธงชัยไปต่อยญี่ปุ่นมาหลายไฟแล้วนะสิงห์ดำเกียรติทรงฤทธิ์ หรือช้างงามสอสุพัฒน์นี่โอ้โหเก๋านะล่าสุดนี่มาหักปากกาเซียนพลิกชนะนอกยกสี่ยอดสนั่นสอโชคศักดิ์ศรีขึ้นมาเป็นรองเยอะด้วยคนก็ว่าหายไปนานอาจจะไม่ฟื้นก่อนนั้นก็มีแพ้ยอดกิตติชนะภูมิพิทักษ์นะครับแล้วก็มาพลิกล็อกนะครับส่วนคู่ชกแสนศักดิ์สอบุญเยี่ยมโอ้โหไปหายไปไหนมาวะเนี่ยไอเนี่ยนะ น่าจะเดินสายอยู่ต่างจังหวัดสมัยก่อนก็เรียกว่าเป็นระดับคู่ค้ำคู่รองคู่เอกช่องเจ็ดสีเลยแหละนะครับแสนศักดิ์สอบุญเยี่ยมมารุ่นเดียวกับเมืองไทยสอบุญเยี่ยมอ่ะนะโอ้โหมาวันนี้นะครับมาใหญ่เลยชื่อเดิมก็คือเจ้าแสนศักดิ์ทอเทพชุนกวนปอลาเสือสอเพชรอุดรนะ135ปอนด์ครบเครื่องเรื่องมวยไทยเลยแหละนะทั้งเก่งทั้งฉลาดเข่าในเหนียวเหลี่ยมจัดนะวงในก็มีหักพวงมาลัยเททิ้งเก่งเลยแหละแต่มันหายไปนานนะครับแต่ก็ เดินสายต่อยต่างจังหวัดก็มีชนะแบงค์ไทยสิทธิ์สั่งปราบชนะนอกมีโชคบางกอกอะไรยนต์แพ้เพชรอุบลสอเทียนชัยแล้วก็ชนะแก่นเพชรสิงห์มาทีชัยไอตัวที่มาต่อยเมื่อ2สัปดาห์แล้วดราม่าว่าค่าตัวเท่านี้โน่นนี่นั่นเอามวยคู่นี้เจอกันนะเล่นยากๆมากๆเลยนะครับผมก็ยังชอบว่าสิงห์ดำนะครับสิงห์ดำลุ้นพลิกด้วยเข่าในไปแล้วก็ตัวใหญ่เด็กกลับมาหายใจไปแล้วแล้วชกอยู่ประจำด้วยเอาไปที่สิงห์ดำครับวันนี้จะชนะแสนศักดิ์สอบุญเยี่ยมครบถ้วนจบทุกคู่นะครับอ้าวก่อนจากกันวันนี้ก็แจ้งให้ทราบสักนิดหนึ่งคู่มวยอาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ส่วนท่านใดที่ยังไม่ได้ เข้ากลุ่ม VIP มวยเด็ดเต็มคาราเบลก็อย่าลืมนะครับ TDM9 อย่าลืมใส่แอดข้างหน้าท่านี้ท่านก็สามารถที่จะเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกับเราพร้อมรับข้อมูลข่าวสาร มวยไทยประจำวันและก็ข่าวสารมวยไทยต่างๆพร้อมทีเด็ดก่อนชกทุกวันเลยวันนี้เซียนวันลุมพินีจากลาไปก่อนครับอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับสวัสดีครับ